สวัสดีครับวันนี้เรามี สปาเกตตี้ ผัดปลาเค็ม นี่คืออาโชวี่นะครับ ไม่ได้เอากลิ่นมันนะครับ แล้วก็บาโลญญาอันนี้เต้าหู้ทอดพริกแห้ง เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ ก็ถั่วแขก ดอกกระหล่ำนะครับผักอะไรก็ได้เท่าที่หาเห็ดออรินจินะครับแล้วก็ใบโหระพา แล้วก็มี พริกกระเทียมนิดนึง นะครับเดี๋ยวกะทิไม่มีเราจะใช้นมแทนนะครับใช้นมเติมนิดหน่อยเล็กน้อยนะครับ ปิดกระทะ มันไม่ต้องเยอะ ก็เป็นไทยสไตล์ ก็จะต้องเผ็ดนะครับ แต่ก็เผ็ดแบบทานได้เผ็ดแบบ นะครับ พริกกระเทียมนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ใส่พระเอกของเราคือ ปลาเค็มนะครับ ทีวีหน่อย บาโลญญา
ไปด้วย
ทานเองก็ใส่ไปนะครับเยอะๆ จะได้กลิ่นก็ได้กลิ่นนะ เห็ดออรินจิใส่ไป แล้วก็ดอกกระหล่ำ
ครูแปม แต่วันเราลงสีแล้วไปเล่านิทาน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูก แปมทำรายการทีวีอยู่
รายการอะไรนะ
นะครับ
รายการอะไรนะครู
แล้วก็ต่อด้วยสปาเกตตี้นะครับใส่ ไม่ต้องมาก
ครูต้องไปเดี๋ยวนี้เลยเพราะแบบว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้ว พอตามไปแต่
ใส่เครื่องปรุง
จะไปไหน
เฮ้ยมันต้องกินอย่างนี้
ผู้สาสุด ทำไมสีแรงจัง
มันมาไปทำงาน
ใส่เต้ ต้าหู้นะครับเผ็ด นมนะครับ เพชร ฮึบ